คือหวานเลยเวลาเข้าปาก ลูกนี้ใหญ่มากๆเลยอ่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยมาเก็บราสเบอร์รี่นะคะ ทุกคนดูสิ แดงเต็มไปหมดเลย ก็วันที่สวนเขาลง Facebook ว่าให้มาเก็บได้อ่ะ ปุ๋ยก็โทรเขามาจองใช่ปะ แต่เขาบอกว่าชั่วโมงเต็มแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้มาอีกสองอาทิตย์ ก็คือวันนี้นะคะ วันที่หนึ่งสิงหา ก็นี่ถึงคิวเรามาเก็บแล้วนะคะ ทุกคนก็แบบประมาณนี้ เนี่ยทุกคน ลูกเขาจะใหญ่ๆฉ่ำๆแบบนี้ อันนี้คือปุ๋ยเก็บทุกปีนะ ปีนี้ก็มาเก็บปีที่แล้วก็มาเก็บก่อนหน้านี้ก็มาเก็บ เพราะว่าสวนนะไม่ได้ไกลจากบ้านมาก็ขับรถมาประมาณยี่สิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถเก็บใส่กล่องแล้วไปชั่งกิโลหรือว่าเขาบอกว่าเราสามารถชิมได้ด้วย อืม มันหวานมากๆอ่ะทุกคนแล้วแบบเขาฉ่ำมากเลยดูสิ สีแบบฉ่ำ ถ้าฉ่ำแบบนี้คือหวานเลยเวลาเข้าปาก อืมเนี่ยค่ะทุกคน วันนี้ลูกๆมาช่วยเก็บ เขาก็มาช่วยเก็บทุกปี เพราะว่าปุ๋ยอาจจะเก็บไปทำแยมราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็จะเก็บใส่ในช่องฟรีซโอเคค่ะ เดี๋ยวไปเก็บต่อเลยนะคะ เนี่ยสวยมากๆเลยค่ะ สีคือแบบแดงฉ่ำสวยมาก แล้วเวลาดึงก็จะดึงง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ หลุดออกมาเลย แบบนี้ค่ะ นี่ฉ่ำสวย แต่ปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าปีที่แล้วนะคะ อาจจะเป็นเพราะฝนตกเยอะ นี่นะคะก็ดึงแบบนี้เลย ดึงแบบ ดึงแบบเพลินไปเลยอะค่ะ นี่ แล้วก็จะดึงแต่แบบฉ่ำๆแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ สวยแล้วก็หวานมาก ลูกนี้ใหญ่มากๆเลยอ่ะ เนี่ยใหญ่แล้วก็แบบฉ่ำดูสิคะ ข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ นี่ฉ่ำมากแบบดึงปุ๊บหลุดปั๊บอย่างนี้เลยอ่ะ ดูสิ อืม ทุกคน มันใหญ่มากอะทุกคน ดูสิ ดูลูกนี้สิ นี่ดึงแล้วหลุดแบบ อือหือ ไม่ต้องพูดถึงตอนที่เรากินเนาะ ตอนที่เรากินก็คือหวานมาก เนี่ยทุกคนดูสิ ใหญ่ไหมคะ นู่นยาวไปถึงนู่นเลยทุกคนคือแดงมากๆอ่ะ อันนี้ลูกสาวนะคะมาช่วยเก็บได้เท่าไหร่ละลูก อุ้ยได้เท่านี้ อันนี้ฝีมือลูกสาวนะคะ ทีมของเรานะคะ ทุกคน อันนี้ลูกสาวมาช่วยเก็บ อ่ะดึงเลยค่ะ ลูกนี้สวยใช่ไหม
อือฮึ
สวยใหญ่มากไหนดูสิ อืม สวยแล้วก็ใหญ่ฉ่ำมากๆเลย นี่ทีมเก็บเก็บได้แค่นี้เอง ทีมเก็บแบบต้องเดินไปเรื่อยๆนะลูกนะ สวยไหมอันนี้ สวย โอ้โห
ก็เอาอืม
ใช่ มันใช่หมดเลยลูก เอาลูกสวยๆนะ ลูกโตๆด้วย ลูกนี้ฉ่ำมากแล้วก็อ้วนด้วย นี่ค่ะ แบบนี้เลย นี่เราเห็นข้างในแบบสวยมากๆเลย แต่ว่าซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้ เนี่ยค่ะ นี่ซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้ เห็นอีกลูกนึงอยู่นะ นี่ ใหญ่มากแล้วน่ารักมาก เราเห็นอีกข้างในตรงนี้ เออ เราชอบมาหรืออะไรข้างในข้างในแบบนี้นะ มันก็จะเห็นแบบของดีอ่ะ เนี่ยเห็นไหมอีกอันนึง
เห็นของดี
โอ้โห ดึงเพลินๆนะคะ แบบ
อ๋อสวัสดีค่ะอานะอา
อ่า เทใส่ในกล่อง
เชียร์ใส่ในกล่องค่ะ
โอเค เต็มพอดี เดี๋ยวต้องไปชั่งกิโลอีกนะเนี่ย
เต็มพอดีค่ะ ชั่งกิโลค่ะค่ะ
อ่ะ ใส่ นี่นะคะ ทั้งหมดที่เก็บได้ก็เดี๋ยวจะเอาไปชั่งกิโลจ่ายเงินนะคะ